เลือกเลี้ยงชาเล่ครับ
เขาชอบชาโลเล่
อ๋อชอบชาเล่
ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ชอบมากๆเลย
อ๋อ
มันจะแตกออกมาเป็น ปุ่มหมกเลยมันจะสวยงาม
อ๋อ
เหมือน
นี่คือความสุขที่เราจับต้องได้นะเนาะโอเคนะครับผู้ชมนี่คือแนวคิดดีๆ
ค่ะ ขนาดลูกสาวยังบอกว่ารักวัวมากกว่าเขาเลย
<laughs> โอเค ครับผู้ชมตอนนี้คุณอาก็ กำลังตัดข้าวให้วัวกินนะผู้ชมครับ สังเกตดูแล้วครับว่าทุกวันนี้เรามาตัดข้าวกันเยอะขึ้น หลายที่ก็มักจะนิยมตัดข้าวให้วัวครับผู้ชมครับนี่ โอเคครับผม สวัสดีครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมฟาร์มบ้านๆนะครับชื่อว่าพรทิพย์ฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบนะครับผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังช่วยกัน ตัดหญ้าให้วัวอยู่นะครับ
จะให้วัวอยู่
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็ ประมาณก็หลายปีพอสมควรนะครับ
ครับผม
ครับ
ทำไมถึงเลือกอาชีพเลี้ยงวัวครับ
ก็ ต้องเรียกว่าอาชีพเสริมไปแบบผลผลิตนาด้วยก็เวลาว่างก็ไม่มีอะไรทำ
ครับผม
ก็คือทำเลี้ยงวัวเป็น เสริมขึ้นกับข้าวด้วย
อ๋อ
จะทำแต่นาก็ไม่ไหว
ไม่พอใช่ไหมครับ
ก็ไม่พอครับต้องทำ
อืม เพราะ
ก็ติดเลี้ยงวัว
ครับผม
ครับ
แล้วตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็ที่เลี้ยงมาก็ไม่เคยเจอเพิ่งเจอปีนี้ปีแรกเลยครับมันมาแบบ
ไอ
ตั้งตัวตั้งหลักไม่ทันเลยโอ้โหครับ
<laughs> ครับผมแล้วทำยังไงครับที่เรารับมือครับ
รับมือก็ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อน
ครับผมอ๋อที่คอกฉีดแล้วใช่ไหมครับ
คือ ฉีดแล้วครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับคุณอาเลี้ยงวัวอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ป้องกัน คือซาลาเล่
วัวชาเล่ใช่ไหมครับ
ซาลาเล่จ้ะ
อืมเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวต้องพาผมไปดูวัวชาเล่หน่อยนะครับอาเนาะ
ครับ ครับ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 ที่อยู่ที่คอกเลย
โอเค อ๋ออยู่ด้านนู้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
ที่บ้านที่นู่นนะครับผู้ชม
ที่บ้านเลยครับ
เดี๋ยวเราไปชมวัวชาเล่กันครับผู้ชมครับ
ครับครับครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
นี่ก็กำลัง
กำลังโกยตัดต้นข้าวแล้วก็โกยให้เป็นกองจะได้เก็บง่ายๆ
กวาด
อ๋อตัวนี้เขานิยมตัดกอข้าวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมถึงตัดได้ครับ
ตัดให้มันขึ้นใหม่จะได้สวยๆ
อ๋อ
จะให้โกมัน
แตกกอให้แตกกอเยอะ
แตกออก
สวยๆ
ครับผม
เพราะว่าหญ้ามันเยอะ
อ๋อแต่ก่อนเราไม่เคยทำอย่างนี้นะครับเนาะ
ไม่เคย นี่เพิ่งทำมาไม่กี่ปีเอง
แต่ก่อน การตัดกอข้าวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นภูมิปัญญาเลยนะผู้ชมครับแต่ก่อนไม่มีใครกล้าตัดอย่างนี้แหละครับเนาะ
ไม่มีใครกล้าตัดแต่เดี๋ยวนี้เขาตัดที่ไหนก็ตัดกันหมดแล้ว
คนนิยมตัดแล้วเดี๋ยวนี้
แต่
นิยมตัดกันหมด
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเรา
ตัดแล้วก็มีประโยชน์ด้วยตัดให้วัวหรือตัดให้ข้าวสวยก็ได้แบบว่าให้เป็นปุ๋ยไปเลยก็ได้
อ๋อคือตัดแล้วทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ทิ้งเลยก็ได้ยิ่งสวยเพราะว่ามันเป็น
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับโอ้คุณอาชัดเจนจริงๆเลยนะครับ
แบบว่า จะได้ ทับถมไปมันจะเป็นปุ๋ยขึ้น
ในนาเลยแต่
ในนาแล้วก็จะเป็นกอฝนตกลงมาก็ มันจะแตกออกมาเป็น พุ่มหมกเลยมันจะสวยงาม
อ๋อ
เหมือนกับที่เราปักดำเลย
ใกล้เคียงเลยใช่ไหมครับ
ครับใกล้เคียงอยู่ที่มัน
โอ้เยี่ยมเลยครับผู้ชมครับนี่เราถือเป็นความโชคดีนะครับเจอเซียนนะผู้ชม
ปักดำ
<laughs> โอเคนะครับ
นี่คือว่า มันสวยอย่างนี้มันต้องตัดให้หมดเลย
ครับผม ทั้งนาเลยใช่ไหมครับ
ครับตัดทั้งนาเลย
โอเคครับผม
กำลังเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละวันเลยแต่ละวันมันก็ต้องเสร็จ
อืม
ครับไม่เกินวันอีกวันสองวันก็เสร็จแล้ว
หมดนานี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ยังอีกไม่กี่ขนาดก็เสร็จไอ้แปลงนู้นจะเสร็จแล้วสองแปลงก็เสร็จแล้ว
อืม ครับผม อ๋อ
ยังไปเล่มนิดๆหน่อยๆก็เสร็จ
ครับผม
ก็เหลืออีกประมาณ
โอเค
ข้าวมันช้าง
เพราะว่าปีนี้ก็ฝนก็ไม่ตกด้วย ฝน
ฝนแรงเลยนะครับปีนี้
แรง เจอปัญหาฝนแรงชาวนาก็อาปากไม่ขึ้น
ครับผม
มันไม่เหมือนแต่
เอาไปไม่ขึ้นเลย
ครับเศรษฐกิจก็อย่างนี้ด้วยภาวะวิกฤตโรคก็ดูแต่วัวควายก็ยังเป็นโรค
ใช่ครับ
แม้แต่คนก็ยังเป็นโควิด
เป็นโรค ครับผม
ครับ ถ้าโควิดไม่หายโรคก็อาจจะไม่หายครับ
<laughs>
มันก็จะมากับพร้อมกันอย่างนี้แหละ
ครับผมโอเคครับผม
ครับ ว่าทำยังไงได้เนาะ
ไอการเลี้ยงวัวเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขไหมครับมา
มันก็ดีนะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ครับ ก็คือว่าเราก็ได้ดูแลได้เล่นดูวัวแต่ละวันแต่ก็ดีกว่าเรานั่งอยู่ใน
บ้านเฉย
บ้านเฉยๆก็มันก็ดีจังเยอะเลยนะ
ๆ
ครับ
มันทำให้เราไม่เหงาเนาะ
ไม่เหงาไม่เครียดได้อยู่กับวัวกับควายมันก็ดีนะ
ครับผม แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
นี่ก็คือเฟืองบ้าง ฟาง
ครับผม
แล้วก็ถ้ามีตังค์นิดๆหน่อยๆก็ซื้ออาหารเสริมมาให้เขากินด้วย
อ๋อ มีอาหารเสริมด้วยนะครับผู้ชม
ครับ
คุณอาปลูกหญ้าพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
หญ้าก็โลซีบ้างกินนี่บ้าง
อ๋อหญ้าลูซี่หญ้ากินนี่บ้าง
ครับ ก็คือ ปลูกไว้เวลาฝน ไม่ตกมาก็คือตัดให้
อ๋อโอเคครับผม
วัวกิน เพราะว่า
ด้านนั้นใช่ไหมคือคอกวัวใช่ไหมครับ
ครับนี่คือครอบครัว
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อันนั้นรั้วเหล็กของคนอื่นเขา
ทำรั้วเหล็กใช่ไหมครับ
จ้ะแต่ยังหางบไม่ได้เลยเนี่ย
ยังหาก็ไม่ได้อันนี้เอาแค่นี้ก่อน อันนี้เอาแบบบ้านๆเราก่อนเนาะ
จ้ะ
อันนี้กินหญ้าวัวกินดีไหมครับอา
กินดีค่ะ
ที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
อันนี้ที่นี่จะให้กินตอนเช้าให้กินหัวอาหาร
เช้ากินหัวอาหาร
จ้ะพอสายๆหน่อยก็จะให้กินฟาง
สายๆให้กินฟาง
กินฟางแล้วก็กินหญ้า
กินหญ้าอ๋อ
เดี๋ยว
อาทำอะไรครับ
จะแก้เชือกออก
เขารู้ใช่ไหมว่าเราจะแก้ให้
แต่ไอตัวนี้มันเชื่องนะมันเชื่องนะมันอยู่กับเขาอ่ะ
อาต้องพยายามลูบคอมันนะ ลูบแผงคอมันครับ
ใช่เขาบอกว่าลูกคอแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา
แต่ถ้าอามีเวลาลูบคอมันตอนเช้าอ่ะ
ใช่
ลูบทุกวันทุกวันอ่ะมัน ตอนนี้ก็ให้วัวกินหญ้าอยู่นะครับผู้ชมให้กินหญ้าแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
หญ้านี่คือหญ้าข้าวเราใช่ไหมอ๋อข้าวที่เกี่ยวเมื่อกี้
ข้าว จ้ะ
วัวกินดีไหมครับอา
กินดี
โอ้ดูผู้ชมครับกินดีไม่ดีก็งงงับงงงับอยู่นั่นนะครับ
<laughs> นู่นอันนู้นไม่ทันหรอกวางแป๊บเดียว
หมด
หมด
อ๋อ
คำใหญ่ๆเลย
ครับผมวัวที่นี่ให้กินหญ้ากินอะไรบ้างครับอา
กินหญ้ากินหัวอาหารตอนนั้นแต่ก่อนมีข้าวโพดสับ
ครับผม
แล้วก็อะไรกากมัน กากเบียร์กากมันผสมอ่ะ
ครับผม
หมักอ่ะกระสอบละ150ซื้อมาให้กินนะ
อ๋อ ครับผม
ผสมกับรำบ้างหัวอาหาร
ครับผม
แล้วก็พรีมิกอะไรนั่นอ่ะ
ครับ
ที่ผงๆนั่นอ่ะผสมให้กินแต่ตอนนี้คืองบมันหมดแล้ว
ครับผม <laughs> หมดแล้วให้กินอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็เลยให้แค่นี้ก่อน
อ๋อ
งบไม่มี
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับเขาก็กินดีนะครับผมว่านะ เนี่ยผู้ชมครับโอ้กินยุบยับยุบยับเลยครับผู้ชมเนี่ย วัวชาเล่แม่พันธุ์นะผู้ชมครับนี่โอ้ตัวใหญ่จริงๆเลย
ไม่พอหรอกเขาอะ
ไม่พอ
แค่ไหนก็กินไม่พอหรอกกินจนว่าอิ่มแบบนอนไม่ได้ต้องยืนกว่าจะนั่งลงได้อะมัน
อ๋อ มันอืดใช่ไหม
อืด
โอ้
กินเยอะเกิน
ตอนนี้กินเยอะเกินใช่ไหม
จ้ะ
วัวที่ได้ป่วยมีอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ดูแลรักษาไงครับ
ก็ตอนเย็นก็จะฉีดพ่นยาฆ่าแมลงไอยาอะไรนะที่ไฟพาส250นั่นนะ
ครับผม
ผสมกับน้ำมันก็จะพ่นตามตัว
อ๋อ
พ่นตามตัววัวแล้วก็จะพ่นตามคอก
ครับผม
แล้วก็จะมีปูนขาวอาทิตย์หนึ่งจะโรยปูนขาวในคอก
อ๋อโรยปูนขาวทำไมครับ
ฆ่าเชื้อ
อ๋อเยี่ยมเลยครับผู้ชมครับไปดูจากไหนมาครับวิธีการ
ดูจาก YouTube
ดูจาก YouTube ครับผู้ชมครับ เนี่ยครับผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นคลิปเองใน YouTube ครับผู้ชมครับ
เขาบอกว่าอะไรนะเอาสาบเสือ
ครับผม
เอาใบยูคาแล้วก็ใบน้อยหนาแล้วก็ใบตะไคร้ให้วางในคอกให้เหยียบเหยียบเหยียบไม่ให้แมลงมันเข้าหาวัว
ให้ อ๋อ ครับผม
แต่ที่ไหนได้อันนี้วางแป๊บเดียววัวกินหมดเลย
อ๋อ
ไม่เหลือ
ยังไม่ได้ว่ายังไม่ได้เหยียบเลย
ยังไม่ได้เหยียบเลย
กินหมดเลยครับผู้ชมโอ้
กินหมดเลย
โอเคครับ บ้านเลยผู้ชมครับคอกนี้ทั้งหมดกี่หมื่นครับอย่างนี้นี่
ครับ นี่ก็
หมื่นหนึ่งนะเนี่ยหมื่นอยู่นะเนี่ย
หมื่นอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับ
ครับ
แต่ก่อนนะหมื่นอยู่นะ
เป็นคอกบ้านๆเลยนะครับ
นี่แหละครับแต่สวยทัด
สังกะสี วัวนี่ผู้ชมครับ สวยจริงตัวนี้ครับผู้ชม
ครับ
อันนี้วัวตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียทั้งสองค่ะ
นี่ตัวเมีย
โอ้ ผสมอะไรครับตัวนี้ครับ
อันนี้ผสมชาโลเล่แหละ
อ๋อ คุณอาเอาออกมาข้างนอกได้ไหมครับ
ฮะ
เดี๋ยว
เอาออกมาข้างนอกได้ไหมครับ
เราจะเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้ออกมา
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวดูตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ที่เด็ดเลยครับผู้ชมครับ
เดี๋ยวเอา
จะผูกตัวเล็กไว้ก่อน
เดี๋ยวผูก
อ๋อนั่นลูกของเขาใช่ไหมครับ
ฮะ
ลูกของเขาไหม
ไม่ใช่ ซื้อมาคนละที่
อ๋อซื้อมาคนละที่
อันนี้ซื้อมาจากนครปฐม
ทำไมนครปฐมกำแพงแสนแถวนั้นไหมครับใช่ไหม
ชาโลเล่
อ๋อ
ร้อยเลือดร้อยไง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เลือดร้อยเลยดูใบหูก็ได้
อ๋อ
นี่ใบหูมันเล็ก
ครับผม
ถ้าใบหูเล็กนี่ใช่
เขาอยากได้เลือดร้อยไง
โอ้ตัวใหญ่นะผู้ชมครับ
ตามหาเลือดร้อย
เดี๋ยวรอ
ใหญ่มากเลยครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
เนี่ยเดือนเนาะ
น่าจะได้3-4 เดือนหรือมั้ง
3-4 เดือนใช่ไหมครับ
อยู่ประมาณอีก2 เดือนก็ออกแล้ว
ใช่เหรอ
อ๋ออีก2 เดือนจะออกเลยใช่ไหมครับ โอ้เดี๋ยวรอชมครับผู้ชมครับ
ทับเมื่อเดือนพฤศจิธันวานี่แหละ
5 6
ธันวานี้ใช่ไหมครับ
ทับธันวา จะไม่รู้กี่เดือนนับไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs> อ๋อแสดงว่าเพิ่งเลี้ยงวัวใช่ไหมครับนี่
ต้องกลับมาอยู่บ้านแต่ก่อนตากับยายเลี้ยง
อ๋อแต่ก่อนตากับยายเลี้ยงอ๋อไม่น่าถึงตาถึงตอบได้ <laughs> ผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะครับ
ก็ไป อันนั้นก็ไปไม่ได้ช่วงนี้โควิดก็ระบาดไปไม่ได้
ครับผม
นี่ไม่เด็กเลยนะเนี่ย
แม่ได้ของบ้านเลยใช่ไหมครับ
สวยด้วยแม่สาว
เขาไม่ตื่นนะ
ไม่ เป็นเลือดร้อยแหละ
น่าจะเป็น
ดูหู
น่าจะอีก2 เดือนน่าจะออกเพราะว่าเดือนอะไรนะ เดือนประมาณเดือน9
เนี่ยอีก
เดือน 10นั่นแหละถ้าภาษาบ้านเรานะ
อืม ครับ
เร็ว
สาวไหมลุกไหม
โอ้เนี่ยผู้ชมครับโอ้ โอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยครับ นี่ครับผู้ชมครับนี่เป็นแม่พันธุ์ชาเล่
เนี่ย
เลือดร้อยนะผู้ชมครับ
เลือดร้อยเลย
ทีเด็ดจริงๆเลยนะครับผู้ชม อ๋อนี่ผู้ชมครับโอ้ใหญ่จริงๆเลยนะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
ตัวใหญ่
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับอา
082
082
460
460
0852
0852
ค่ะ
นี่คือเบอร์ของอาเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงชาเล่ครับ
เขาชอบชาโลเล่
อ๋อชอบชาเล่
ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ชอบมากๆเลย
แต่บรามันเขาไม่
อ๋อ
ตอน
ชอบเพราะว่ามันเวลามันคลอดลูกแล้วมันไม่สวยอ่ะมันไม่อ้วนเหมือนชาโลเล่
อ๋อ อ๋อนี่วัวเหมือนชาเล่
เราฟังเลย
เนี่ยผู้ชมครับโอ้ตัวเริ่มเทิ่มเลยนะครับ
เอาของเราเธอ กดเคาะเน่า
อันนี้คือวัวแม่พันธุ์ตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเอาเข้าคอกเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เนี่ยผู้ชมครับตัวเริ่มเทิ่มเลยนะครับ ตอนที่ซื้อวัวมาแรกๆนี่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้น
มีแต่คนถามว่ากล้าจูงเหรอตัวใหญ่จัง
อ๋อ ครับผม แล้วเราบอกเขาว่ายังไงครับ
อ๋อไม่กล้าก็ต้องกล้า <laughs> ใจอยากได้แล้วก็ต้องกล้า
<laughs> ไม่กล้าก็ต้องกล้า อ๋ออันนี้ซื้อมาจากไหนครับนี่
อันนี้ซื้อมาจากฟาร์มบ้านหนองเหล็กกอม
บ้านน้องเหล็กออม เอ๊ะผม
เนี่ย บ้านหนองเหล็กเนี่ยหนองเหล็กเบญจาเนี่ยไปทางบ้านกออมอ่ะ
มันเล็กน้อยลึง
มีฟาร์มวัวชาเล่ด้วยเหรอครับ
นี่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
อันนี้เขามีอีกตัวนึงเขาประกาศขายอยู่นะ
อ๋อ
ท้องด้วย
เนี่ยผู้ชม
มันจะคลอดแล้ว
โอ้ท้องด้วยขนาดใหญ่นะท้องมันใหญ่
อ๋อขนาดใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ในตกเก็ตแต่ละคนไปสมบูรณ์
เราทำซ้อมนี่
อันนี้ตัวเล็กนี่แม่สาวยังไม่ท้องเนี่ย
อ๋อนี่คือแม่สาวยังไม่ท้อง
จ้ะ
วัวตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
มาจาก ตอนซื้อมาเขาบอกว่า10 เดือน
10 เดือน มาอยู่นี่ได้ถึงปียังครับ
ใกล้แล้วจะถึงปีแล้ว
ยัง
ใกล้ถึงปีแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
เยี่ยมเลยครับโอ้ บอกเยี่ยมผู้ชมครับมดเยอะมากเลยครับ อันนั้นสายไอ้ส่วนตัวเมียเนี่ยกี่ปีแล้วครับป้า
อันนี้กี่ปีไม่รู้เหมือนกัน2 ปีกว่าแล้วมั้ง
2 ปีกว่าอันนี้ท้องแรกใช่ไหม
น่าจะถึง
ท้องสอง
อ๋อเคยท้องมาแล้วอ๋อ
ค่ะ มันเค
เนี่ยครับผู้ชมครับ
ยลากเสาปูนไปแล้วไงมันเลยตื่น
อ๋อเนี่ยผู้ชมนี่คือวัวแม่พันธุ์ในคอกเลยนะครับ
มามามายังมายังมา
ระดับลากเสาปูนไม่
ยังมายัง
ธรรมดา
เนี่ยผู้
มายังมา
นะ
ชมครับโอ้ดูครับดูขามัน หาง เนี่ยผู้ชมครับ
ดูขาดูหาง
เนี่ยผู้ชมขาหาง นั่นนะครับเนี่ย
สนใจสอบถามได้เลย
เนี่ยสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะผู้ชมครับอีกทีหนึ่งเบอร์อะไรครับอา
เบอร์ที่ให้เบอร์แล้ว
082
082
460
460
0852
0852นี่เบอร์ของคุณอาเลยนะครับสามารถที่โทรมาสอบถามได้เลยนะผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ
สอบถามได้เลย
ขามันนะผู้ชมไอ้เล็บสีชมพูด้วยไหมครับ
จ้ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เล็บชมพ
ใชู่ใช่ใช่
เครื่องชมพ
เครื่องชมพู
ู ขอบตาชมพูหูก็สวยนะผู้ชมครับจมูกก็ชมพูนะครับ
ครับ
อู้สวยจริงครับตอนนี้ไม่มีที่ติเลยนะผู้ชม
ไม่มีที่ติของวัวนี้
สวยมากๆเลยผู้ชมครับถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาดูครับผู้ชมครับโทรมาหาคุณอาได้โดยตรงเลยนะผู้ชมเนี่ยครับวัวสวยๆที่อยากให้ผู้ชมได้ดูนะครับ
ขนาด
วัวชาโลเล่
เขามาฉีดวัคซีนให้เขาเห็นเขายังถามว่าจะขายไหม
<laughs> โอ้
พูดมาเลยจะเอาเท่าไหร่
อ๋อนะครับผู้ชมครับไงก็โทรมาดูแล้วกันครับถ้าสนใจนะครับผู้ชม
ดวงเนาอุโซเนาเองนี่
ใช่ฮะอุเดชะหรือไง
เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นลูกวัวชาเล่นะครับ ย้ายบ้านมาจาก นครปฐมมาไกลเหลือเกินตัวนี้นะผู้ชมครับทำไมถึงไปซื้อวัวอยู่นู่นนะครับอา
ก็มันหาเลือดร้อยไม่ได้
อ๋อคืออยากได้เลือดร้อย
เห็นเขาโฆษณาขายในเฟซไง
ครับผม
ก็เลยสั่งเข้ามา
อ๋อเขามาส่งถึงที่เลยเหรอครับ
จ้ะเข้ามาส่งถึงที่
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับทำไมถึงกล้าซื้อครับ
เขาถึงว่ากันทำไมถึงกล้าซื้อ
อืม
ทำไมกล้าซื้อมีแต่คนบอกว่าทำไมซื้อวัวแพงจัง
โอ้ อ๋ออันนี้โอนตังไปให้ก่อนเลยใช่ไหมครับ
วางมัดจำก่อน 3,000
วางมัดจำก่อน3,000
ก็เสียวๆอยู่นะ
เสียวๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ไม่เสียวแล้ว <laughs> ได้วัวไว้ที่คอกแล้วเนี่ยผู้ชมครับโอ้เป็นรูปวัวชาเล่สวยนะผู้ชมครับตัวนี้ด้วยสายตาของผมแล้วหลายๆคอกแล้วก็ถือว่าผ่านนะผู้ชมครับจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วได้เลยนะผู้ชม
ใช่เมพันธุ์ดี
เนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะผู้ชมเดี๋ยววัวคลอดลูกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกของตัวนั้นมันจะสวยหรือเปล่านะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาชมกันรอบหน้าแล้วกันนะครับ
อีกเดือน2 เดือนนี่
อีกเดือน2 เดือนนะผู้ชม
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาผสมเทียมมันมีใบมาให้ผสมแพนด้า
ครับ
1,500ราคาแต่มันมาอยู่นี่ได้เดือนหนึ่งมันเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่ง
ขึ้น <laughs> ครับผม
ก็เลยไปเอาตัวผู้อยู่จากบ้านสโน
ครับผมอ๋อแต่ว่าทับแต่ผสมตัว
มาทับ แต่ใจ จะผสมตัวแต่ใจจริงอยากได้ผสมเทียมนะมันสวย
อ๋อ ครับ งั้นเดี๋ยวรอรอบหน้าครับผสมเทียมครับให้ได้ลูกก่อนเนาะ
จ้ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวยสวยจริงๆแหละ ดูหาง ดูหาง
อะไร
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะครับที่เป็นมือใหม่ครับต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขกับการเลี้ยงวัวครับ
เราต้องเริ่มจากทีละน้อยค่อยๆหา ทีละเยอะๆไปนะคะก็เวลาอยู่กับมันก็มีความสุขนะให้หญ้าให้อะไรกินก็ยืนดูเวลาเขากินเวลาเขาเดินก็มีความสุขดี
อืม ครับผม อืม
อยู่กับเขาก็มีความสุข
อืม
เราไม่เครียดเวลาเรามีเรื่องเครียดๆเราก็มาหาเขา มาดูเขาให้เขากินอาหารก็จับเขาบ้างเกาให้เขาบ้าง
อืม ครับผม
บางทีก็เอาแหเอาอะไรมาถูตามตัวให้เขา
อ๋อเอาแหถูตามตัวด้วย
จ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแต่ว่าเลี้ยงวัวนี่เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าบำบัดเราได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมจริงๆครับผู้ชม เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็เพิ่งมาอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่าแต่ก่อนก็ซื้อไว้ให้ตากับยายแกเลี้ยงไง
อ๋อ ครับผม
ก็10 กว่าปีแล้วแหละที่ซื้อไว้แต่ว่ามันไม่ใช่ชาโลเล่แบบนี้มันเป็นชาโลเล่ลูกผสม
อ๋อครับ ครับอืม
ตอนปีแรกอ่ะ เลี้ยงอะไรนะบราห์มันนั่นแหละ
ครับ
แต่ทีนี้อะไรไม่ใช่บราห์มันหรอกอินดูบราซิลอะไรนี่แหละใช่
อ๋อหูยาวๆใช่ไหมฮินดูบราซิลครับ
ใช่มัน หญ้ามันไม่ถึงอะเนาะ
มันก็ผอมโครง
มันผอม โครงเดินเอ้ยมันไม่สวยอ่ะ
<laughs> ครับ
ก็เลย ขายทิ้งแล้วก็เลยเอาไอชาโลเล่ลูกผสมมาก็เลี้ยงมา10
ชาเล่ม อืม
ปี
ครับ
ก็ให้แม่ดูพอดี
อืม
ปีที่แล้วแม่แกไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
ครับผมอืม
ก็เลยกลับมาเลี้ยงเอง
ครับผม
ตอนแรกว่าจะทิ้งนะว่าจะขายทิ้งก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำก็ได้เงินประกันชีวิตแม่แหละมาซื้อตัวนั้น
ครับ อ๋อโอเค
40,000ก็
ครับ
พอมีเราได้เงินมาเราใช้ไปมันก็หมดใช่ไหมเราต้องซื้ออะไรมาไว้
หมด เป็นสิ่งของ
เป็น เป็นสิ่งของไว้ ให้เราวันนี้นะเงินของแม่แล้วเราก็มีพลานั้นก็มีลูกมีอะไรออกมา
อ๋อ ครับผม
ได้ดูเขาก็มีความสุขไป
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ นี่คือความสุขที่เราจับต้องได้นะเนาะโอ้โอเคนะครับผู้ชมนี่คือแนวคิดดีๆ
จ้ะ ขนาดลูกสาวยังบอกว่ารักวัวมากกว่าเขาเลย
<laughs> โอเคผู้ชมครับนี่คือแนวคิดดีๆของคนเลี้ยงวัวนะครับขอบคุณคุณอามากครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ